ไม่งั้นพระองค์จะ ประทานพุทธานุญาตไว้หรือบอกว่าในการที่เราล่วงไปให้สงฆ์ถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้หากต้องการนี่แปลว่าทรงเล็งการไกลแล้ว ว่าการเหตุการณ์โลกต้องเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเพราะในวินัยเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคการคมนาคมเครื่องนุ่งห่มก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลอย่างพระเถรวาทเราทุกวันนี้จะใช่ว่าจะสามารถรักษาจารีตของเก่าได้ครบเมื่อไหร่ แล้วก็รักษาไม่ได้ สิ่งที่เรารักษากันได้อย่าง ที่สุดก็คือว่า เครื่องนุ่งห่มเนี่ย เครื่องนุ่งห่มที่เราห่มกันทุกวันนี้นะฮะไตรจีวรเนี่ยถ้าเขาตั้งมีใครมาถามบอกว่า เครื่องนุ่งห่มประเภทใดบ้างที่มีอายุยืนที่สุดในโลกไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงคือไตรจีวรนี่แหละไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย สองพันห้าร้อย กว่าปียังไงก็อย่างนั้นเป็นสไตล์แบบแบบเสื้อที่เก่าแก่ที่สุดในโลกไม่แบบไหนเก่าแก่เท่าแบบอื่นเขาเปลี่ยนหมดแล้วทรงอย่างโน้นบ้างทรงสากลบ้างทรงราชปะแตนบ้างทรงล้อมคอกบ้างทรงอะไรต่างๆร้อยแปด แม้กระทั่งทรงผมทรงผมพุทธเจ้าไม่เคยเปลี่ยนโกนตะพืชทรงโกนตะพืช ไม่เคยเปลี่ยนยังไงก็อย่างนั้นสองพันห้าร้อยปีไม่เปลี่ยนเครื่องแบบพุทธเจ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนสามผืนกันตะพืชไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเลยสีก็ไม่ต้องไปย้อมสีอื่นสีเหลืองตะพืชไม่เคยเปลี่ยนอันนี้